ดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชพลศรีแสดครับ
ตัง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 
ผมอยู่โรงเรียนอนุบาลขี้ไก่
โบ
ไทยรัฐวิทยา 90
17ตั้งบางบน
ป้าป้าทำงานอยู่ที่
พิพิธบุรีปดอมังโม
วันนี้ผมจะมาร้องเพลงห่วงสีต่างๆครับ
บลูตา บิงตาตาบิงตาตาเววายูกิกะเกกิกะเกโกกะกะกู
สีชมพูครับ เก่งมากครับ
ได้จ้า บีกับไปปีตาตาเววายูเวเวเวตาตาตา บินบลูตาบลูตาเววะยูกิกะเบเจเวตาตาตาดู โอตาโอตาเววายูเวเวเจเวโตตาตาดูบลูตาบลูตาเววายู เวเวเจเวโตตาตาดู ไหนตาตาไปตาตาเววายูยากะเกกะกะเกกะกะกะกู นายกะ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 เววายูกะกะเกกะกะเกโตตาตาโตมีตาตาบีตาตาเววายูเวเวโตตาดูไปจังเลย
เก่งมากเลยครับ เอาไปเลย2 คะแนนนะ